สวัสดีครับพบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพา แม่ไปออกรถนะครับวันนี้วันนี้จะพาแม่ไปออกรถนะครับ ก็คือเราจะออกใช้เองนั่นแหละ เยซี่ยิ้มหน่อยเยซี่
มองไม่เห็น
<laughs> ตอนนี้ก็ควบคุมตัวเองไว้ด้วยก่อนนะครับควบคุมเชื้อควบคุมเชื้อนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะฮะ นี่แม้แต่ในรถแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ <coughs> ก็คลิปนี้ก็จะมีไปออกรถเดี๋ยวพาไปดูรถนะครับ รถที่ผมดูไว้นะฮะ แล้วก็วิธีที่ผมจะทำนำรถออกมา จากร้านเนี่ยว่าผมจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งของที่จะใช้เลยนะฮะก็จะมีมะนาวนะครับมะนาวสี่ลูก วางตามล้อสี่ล้อนะครับแล้วก็ พวงมาลัย ออกรถวันไหนให้ดูริบบิ้นนะครับอย่างผมออกรถวันศุกร์ผมดูริบบิ้นสีชมพูเป็นเอ่อดอกดาวเรืองใช้ดอกดาวเรืองริบบิ้นสีชมพู วันนี้ก็พา พาแม่มาออกรถแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษให้แม่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมทำ รายการช่อง YouTube เนี่ยผ่านกฎเกณฑ์รายได้สร้างรายได้มาแล้วนะครับแล้วก็ งวดรายได้งวดแรกของ YouTube ผมจะให้แม่เลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมสร้างมา เกือบสามปี เพิ่งได้มาผมมอบเงินก้อนนี้ให้แม่นะครับเดี๋ยว ให้ดูเดี๋ยวนี้ขับรถก่อนโอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขี่รถไปดูร้านนะครับไปดูที่ร้านนะครับ
ร้านอะไร
ชื่อร้านนี้คือร้าน ที เค นะครับร้านชื่อ ที เค ที เค Auto Car ทางผมก็ทามีวัดจำไว้เรียบร้อยนะครับ แต่เลิกออกรถมันช่วงประมาณบ่ายสอง ตอนนี้ประมาณ เที่ยงสี่สิบ สงสัยน่าจะได้หาอะไรแดกก่อนก็เข้าไปจริง
น่าจะดี
พี่สาวบอกน่าจะดี
ลองท้องก่อน
เมื่อกี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเมื่อกี้อาหน้าเฮียเคียงมันบอกว่าออเดิร์ฟ ยังเข้าไม่ถึงลำไส้ครับ ก็เดี๋ยวหาแวะอีกร้านนึงก็กันเนาะ เดี๋ยวใกล้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ถึงทางกลับรถแล้วนะครับวิวสวยก็เลยถ่ายต่ออีกหน่อยนึง
อืมก็อุโมงค์อะไรสักอย่าง
เอ้ยตรงนี้ดูดูดีเนี่ย
เปล่าเพราะไม่มีใครมาดูแลมันรก
นี่ถนนในกรุงเทพนะครับถนนกาญจนาภิเษก
มันไม่สีคีโนสีแดงคีโน
ป่าในเมือง
มันยังไม่สดสีของคีโนมีดอก
โอ้ โหก้อนหินสวยนะเอาไปตั้งที่บ้านนะ
เขาจัดร้านอยู่นี่ไปเอานั่นเขาเรียกหินน้ำผึ้ง ที่ร้านเขาที่บริษัทเขาขายหินเก่าก็มี
ได้
รถที่แล้วเข้าไหนเข้านี้ละ
โอ้โห
อุ้ย
แจมลืมไปลืมไปว่าน้ำหนักข้างหลังเยอะ <laughs>
เออ เอาเลยเจ๋งเอาเว้ย
เฮ้ยนี่
ปึ๊บเฮ้ยสีน้ำเงินนี่สวยเนาะ
นี่
นี่อ้วนสีดำ
สีดำนี่โอ้โห
กูชอบสีดำกูไม่ชอบสีน้ำเงิน
ชอบสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงิน โอ้ย คนละคันเลยเจ๋งว่ะ
นั่งได้สองคนด้วยนะ
อ้าวที่นั่งมาเยอะแยะ
ไปสองคน
ไอ้สีน้ำเงินนี่มันไอ้นี่จะเรียกก็อดซิลล่า
ไฮบริด
เข้าทางถูกว่าทางผิดวะริมนู้นไม่ใช่เหรออ้วน
เออวนได้
มันเชื่อมต่อกันหมด
ไม่หมดมันเชื่อมต่อกันไม่หมด
มันขวางฮะ
นี่หรอก กูเข้าทางถูกแล้วกูบอกแล้ว รถเราอยู่นี่ เห็นยังเห็นยัง
อ๋อเออ
เอาสี่สองสี่นะ
อืมเก้าสี่สองสี่เนี่ยจ้ะ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับ ไททันคันแรกเลยนะครับนี่คือที่เราจะมาออกนะครับ
เนี่ยคันนี้เจ๋ง
ถึงจะเป็นรถมือสองแต่มันก็เป็นรถของผมนะครับ
พี่ใหม่มองอะ
กดจบแป๊บนึง พี่สวัสดี เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เห็นแล้ว ใกล้ๆแถวนี้แหละจ้ะ เดี๋ยววนๆเนี่ย
จ้ะธรรมดา
สองอะไรนะเจ๋ง
เลือกของเราอ่ะบ่ายสองห้าสิบเก้า เห็นรถแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู
เออถามได้ว่าเห็นหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ถามแม่นะ
ถามท่านผู้ชม
ฮ่าเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเข้ากลับมาเจอกันอีก คราวหน้าเลยนะครับ เดี๋ยววนดูรถดูวนดูรถ รถเยอะมาก พี่เขาถามว่าแล้วคันนี้ขายไหมอ๋อขาย ขายเท่าไหร่หมื่นห้า นี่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  เห็นยางไททันสี่ประตู
สวยว่ะเจ๋งสวยว่ะ
นี่นะครับ
เออไม่ต้องเปลี่ยนล้อล้อสวยอยู่แล้วนี่
นี่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินไปหาแล้วก็เดี๋ยวขับเข้ามาเจอกันเลยครับ มาเลยครับ อันนี้พี่สาวพี่เขยนะครับจะออกรถใหม่นะครับผม ไม่ใช่รถใหม่ที่ไหนนะครับรถใหม่ผมเอง คันนี้ก็วิ่งดีนะครับอ่ามาแล้วนะครับ นี่ เยซี่ อย่ายิ้มหน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย นี
ถอยรถให่ม่รถใหม่ลูกชาย
นี่ถอยรถใหม่ให้ลูกชายเห็นยัง อ่าเดี๋ยวไปดูในรถกันภายในรถกัน
เปิด
นี่นะครับรถใหม่นะครับ
นี่เปิดที่ เปิดตัวหลังนั่นเล็กเลย
ภายในนะครับก็คันนี้ก็จะเป็นไททัน สองพันสิบสาม นะครับ ถูกใจครับชอบนะครับผมรักไททัน
เสียงไปส่งแม่ใช่ไหม
ใช่ผมไม่ส่งแม่
เดี๋ยวของ เอาของขึ้นรถเลยนะคุณ เอาของไว้ท้ายรถ
ก็ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาคุยกัน ก็ ส่วนคันนี้เป็นคันแรกนะครับที่ เป็นรถครอบครัวคันแรกครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งคันนี้ คันนี้นะ คันนี้เป็นเงินสดที่ผมซื้อเก็บตังค์ซื้อมาเองนะครับส่วนคันนี้ก็ เป็นครอบครัว รถครอบครัวนะครับ แม่มาออกให้ ต้องคอยขี่ให้แม่นั่งแล้วเนี่ย
ขอเขาให้นั่นด้วยนะ ขอเขา
เงินงวดแรกก็ส่งมอบให้แม่เรียบร้อยนะครับจากการทำช่อง YouTube กว่าจะได้ก็ สองสาม ปี โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลย อ่ะพี่สาวพี่สาว
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
เฮ้ยเฮ้ยโบกมือหน่อยว่าโอ้โห
ใหม่ด้วยเจ๋งให้ใหม่บ๊ายบาย
นี่ครับเต็นท์นี้เชิญเลยนะครับ ที เค Auto Car สองนะครับเชิญนะครับเป็นกันเองมากเลยนะครับ จ้า บริการดีมากครับสำหรับคนนี้ถูกใจถูกใจ สวัสดีจ้า
พร้อมแล
พร้อม้ออกแล้วจ้า
ว
ให้หลวงตาให้มาเป็นสายมงคล
เห็นไหมครับสตาร์ทรถแล้วนะ วิธีการออกของผม
จ้า
วนขวาหนึ่งรอบนะครับ ครบแล้ว เดินทางได้ เย้